สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาเล่น Cayo Perico นะครับผมหลังจากที่มีการอัปเดตไปแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้เล่นมาประมาณเกือบเดือนนะครับผมสำหรับเจ้าคาโยนี้นะก็จะมาลองกันเลยนะครับว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนกันไปไหมนะครับผม ที่เขาบอกว่ามีการแก้บั๊กแก้บั๊กห้องทองนะครับผมแล้วก็แก้อาการตัดเน็ตนะครับผมก็จะมาลองให้ดูนะว่ามันแก้ไปจริงหรือเปล่าเนี่ยครับผม ก็เอ้ย ผมลืมฝากเงินในธนาคารเลยครับเพราะปกติเนี่ยเวลาเราได้เงินมานะครับเงินมันจะขึ้นอยู่ขวาข้างบนนะครับเงินมันจะขึ้นมาแบบไม่ใช่เงินข้างล่างนะเพื่อนๆเวลาเราได้เงินนะครับให้จำเงินตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมลืมฝากธนาคารนะครับถ้าฝากธนาคารเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับเวลาตอนที่เรารับเงินนะครับแล้วก็ตอนที่เราได้ Elite Challenge เนี่ยก็จะเป็นเงินที่แยกออกไปอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคมาก็อันนี้ก็มาด้วยแผนยอดฮิตนะครับผมแผนโคซัสก้าที่หลายๆคนชอบเล่นกันนะครับผมก็ผมก็เล่นบ่อยๆแล้วนะครับผมจริงๆก็เป็นแผนที่ มันไม่ได้แย่นะเพื่อนๆถือว่าถ้ามือใหม่ถือว่าค่อนข้างเล่นง่ายเลยนะครับผมถ้าเป็นมือเก่านี่ ผมว่ามันคงไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้เล่นนานก็อาจจะมีเดินผิดพลาดไปนะครับผมหรือว่าการยิงนะครับผมอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับสำหรับNPC ในเกาะคาโยนะครับผม เหมือนเขาคอยที่ผมสังเกตนะครับเหมือนเขาคอยแก้อยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้แก้ทุกเดือนนะแต่ที่ผมสังเกตคือเขาแก้อยู่เรื่อยๆแบบบางทีจุดบางจุดนะครับผม แบบจากเราเคยยิงแล้วไม่ alert ก็อาจจะ alert ได้นะอันนี้ที่ผมสังเกตนะครับ รอบนี้ไม่รู้จะเป็นหรือเปล่านะผมจะพยายามวิ่งแบบ step เดิมแบบที่ผมเคยวิ่งนะครับผมเพื่อดูว่าเขาปรับเปลี่ยนอะไรไปหรือเปล่านะแล้ววันนี้ผมก็จะบักห้องทองนะครับแล้วก็จะตัดเน็ตให้เพื่อนๆดูนะครับพอมีคนขอมาก็จัดกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ก็มาเป็นเรียบร้อยนะครับผมปืนที่ผมเอามาวันนี้ก็เป็นAP Pistol นะครับผมแล้วก็เป็น snipe นั่นเองนะแล้วผมก็จะวิ่งแบบลายเดิมๆนะครับผมก็จะมียิงผิดพลาดไปบ้างนะครับ ไม่ได้เล่นพักนึงนะ ยิงให้มันล้มหน่อยนะฮะ ผมกลัวพลาดนะครับผมก็เลยเอาชัวร์นิดนึงนะครับ โอ้ยิงพลาดไปเยอะมากนะครับ ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างพลาดเยอะนะครับ ไม่ได้เล่นนานนะครับ โอเคค่อยๆไล่ยิงไปนะครับ ก็ดักนอนเหมือนเดิมไหมนะ โอเคฆ่าได้เหมือนเดิมนะครับ จะหลบด้วย เดี๋ยวผมเก็บเงินในตู้เซฟนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปบักกันนะครับผมก็จังหวะแรกนะเผื่อใครอยากบักตามนะครับผมก็พยายามเปลี่ยนเป็นปืนหลักนะครับเนี่ย อันนี้ผมก็เอา snipe มาก็ใช้ snipe นะครับ ถ้าใครมีลูกซองมาก็ใช้ลูกซอง ใช้ปืนกลอะไรต่างๆ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่แนะนำว่าให้ใช้เป็นปืนหลักของ สายนั้นๆ นั่นเองนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวยิงเคลียร์นะครับผมยิงเคลียร์2ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือกล้องกับตัวนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมัน <laughs> มันบังตอนที่ผมจะบักนะครับ ผมก็นี่นะใช้ปืนหลักนะครับ หันไปประมาณนี้นะ ประมาณต้นมะพร้าวนี้นะครับ แล้วก็กด A S ค้างไว้นะครับ ผมกด space bar นะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยไปนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมทำไวๆนะครับ ปุ๊บแล้วก็กดเดินหน้า แล้วก็เราตัวเรานะครับ ผมก็กดเดินหน้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการบั๊กนะครับ แสดงว่าอย่างนี้ยังบั๊กได้อยู่นะครับผมถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ พยายามให้มันไปเอียงตรงประตูหน่อยอย่างนี้นะ นี่พอมันเข้ามาได้จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กด first person กดเอา first person ออกนะครับผมนี่นะ แล้วก็ให้มันมาเก็บในห้องแบบนี้นะครับผม ก็เราก็จะได้เก็บแล้วนะครับ ไม่ว่าจะทองนะครับ รูปส่วนที่เรามีในห้องนี้นะครับ ถ้าใครได้ของไม่ได้ของในห้องนี้ได้ของห้องอื่น ผมบอกตรงว่าห้องอื่นเนี่ยผมไม่เซียนจริงๆนะครับ เพราะเหมือนพอเขามีการเปลี่ยนนะครับผม เหมือนทางตัวเกมเนี่ยมีการแก้บั๊กห้องอื่นๆนะครับ ผมก็เลยแบบทำไม่เป็นแล้วนะครับ ก็เลย ผมคิดว่ามันน่าจะทำได้ห้องเดียวนะ ในตอนณเวลานี้นะสำหรับผมนะสำหรับผมนะครับ ผมคิดว่ามันคงบั๊กได้เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าไม่รู้แต่ว่า trick ต่างๆ การบั๊กนะครับ ผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผม แล้วก็อันนี้ยืนยันแล้วนะครับ ผมคือการบั๊กห้องทองเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็ยังเหมือนเดิมนะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากบั๊กยังแบบว่าบั๊กได้ไหมพี่บั๊กห้องทองอะไรอย่างเงี้ยแบบขี้เกียจออกไปเก็บข้างนอกนะครับ ก็ปัจจุบันก็ทำให้ดูแล้วนะครับ ก็ยังทำได้อยู่นะ ห้องอื่นๆถ้าเพื่อนๆบั๊กเป็นไม่ว่าจะห้องข้างล่างนะครับ ห้องข้างบนอะไรพวกนี้หรือห้องแบบห้องที่เราเกิดนะครับ ก็อาจจะดีกว่านี้นะ ผมว่าถ้าเขาบั๊กเป็นทุกห้องนะครับ ก็จะสะดวกนะครับ เวลาเราสุ่มนะครับ ผมอาจจะได้ของไม่ดีของดีก็แล้วแต่รอบไปนะครับ รอบนี้ผมได้เพชรชมพูนะ ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ชี้แจงเพื่อนๆนิดนึงสำหรับของหลักนะครับเขาเหมือนมีการแก้ไปด้วยนะครับ จากอัตราการออกเนี่ยน้อยมากๆนะครับ มีโอกาสออกตั้งแต่รอบแรกนะ แต่เหมือนเขามีการแก้อะไรสักอย่างไม่รู้นะครับ คือการออกเนี่ยจะแปลกไปกว่าเดิมนะครับ อันนี้ผมอาจจะต้องไปหาแบบสถิตินะครับผมการที่มันออกให้ดูก็ได้นะครับ แต่ว่ามันหายากนะครับ เพราะคนไทยเขาไม่ค่อยได้โพสต์กันไว้นะครับ เรื่องพวกนี้นะ พวกสถิตินะครับ มันเหมือนแบบมีการแก้ไปนะผมว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนแบบมีการปรับเปอร์เซ็นต์ของตัวPink Diamond นะครับเพราะว่าด้วยราคาที่มันไม่ปรับเปลี่ยนไงเพื่อนๆผมคิดว่ามันอาจจะ nerf นะครับผม nerf เปอร์เซ็นต์ออกไปนะเพื่อนๆอันนี้ในความคิดของผมนะผมคิดว่ามันน่าจะ nerf เปอร์เซ็นต์มากกว่าเดิมนะครับเพราะรู้สึกว่ากว่าเอาจริงๆอ่ะไอ้ก่อนผมเลิกเล่นอ่ะใช่ผมสุ่มได้แต่กว่าผมจะสุ่มได้คือผมเล่นไปเป็นสิบๆรอบแล้วนะเพื่อนๆเพื่อนๆน่าจะได้เห็นในคลิปกันไปบ้างนะเพราะว่าผมได้เพชรชมพูนี่คือน้อยมากนะครับน่าจะมีแค่คลิปนี้แหละเพราะอันนี้คือดองไว้นะครับผมไม่ได้แบบว่าไม่ได้ set up ใหม่นะอันนี้คือผมดองไว้นะเพราะว่าตัดเน็ตไว้ก่อนที่จะเลิกเล่นกันไปนะครับเวลาผมก่อนผมจะมาตัดเน็ตเนี่ยคือ ผมจะแบบเปลี่ยนของให้ได้ของที่มันดีๆก่อนนะ แบบก่อนที่จะตัดอะไรนะแบบให้มันเข้ากับลายวิ่งของเรานะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคอาจจะมีพูดติดๆขัดบ้างนะผม ไม่ได้เล่นนานนะ โอเคไปเราก็ขับรถลงทะเลเหมือนเดิมนะครับเพราะเราเต็มกระเป๋าแล้วเราไม่ได้ไปข้างนอกนะครับ ได้มา1.8 ล้านนะครับผมถ้าหักภาษีไปก็อาจจะเหลือสัก1.6 ล้านนะครับเพื่อนๆรวม Elite Challenge ก็อาจจะประมาณสัก1.7 ล้านประมาณนี้นะ โอเคผมออกไปเรียบร้อยนะครับเวลาน่าจะนานอยู่นะเพื่อนๆเพราะผมใช้เวลาไปสักพักอยู่นะตอนบั๊กเมื่อกี้นะครับอาจจะประมาณ7นาทีนิดๆนะผมเดานะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้มาดูไฮไลท์กันนะครับผมก็ เอาตรงที่เป็นไอ้โหมด Airport Mode ขึ้นมานะครับผมพอแล้วสังเกตจากการที่การ์ดเดินนะครับผมประมาณก้าวที่4นะครับนี่นะพอเขายกขาปุ๊บเราก็กดให้มันเป็น off เลยนะครับผมกดให้ปิดเน็ตไปเลยนะเพื่อนๆเพื่อทำการตัดเน็ตนั่นเองนะครับผมแล้วก็ปล่อยนะกดเข้า GTA มาแล้วก็ปล่อยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้เขาคำนวณเงินนะครับผม อันนี้สำหรับ PC นะครับผมแล้วเราก็จะเด้งเกมแบบนี้จะขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะเพื่อนกด enter ไปนะครับเพราะอันนี้ผมปิดเน็ตแล้วนะครับในเกมก็จะพาเรากลับไปออฟไลน์นั่นเองนะครับ โอเค เนี่ยผมพอเราลงออฟไลน์แล้วนะครับเราก็ไปเอาไอ้ Airport Mode เมื่อกี้นะครับผมก็เอาออกนะเพื่อนๆโหมดเครื่องบินนะครับให้กลับมาเป็น Wi-Fi หรือว่าเป็นอินเทอร์เน็ตของเราเองนะ แล้วก็รอเวลานะครับ นะแล้วก็กดแบบนี้นะครับผมกด Home นะเพื่อนๆแล้วก็กด Really อย่างนี้แบบนี้นะครับเมื่อเน็ตทำงานแล้วนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมแบบนี้คือเน็ตทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับเรากดESC นะครับผมกดเข้าไปที่ออนไลน์แบบเดิมได้เลยนะครับเหมือนเรากดเข้าออนไลน์นะครับจะกดเป็น invite หรือว่าเป็น close friend ได้เลยนะครับ แล้วก็แนะนำว่าอย่าลืมตั้งเกิดไว้ที่เรือดำน้ำของเราเองนะครับเพื่อบางทีเผื่อบางคนต้องการหาเงินนะครับก็ตัดเน็ตเสร็จปุ๊บก็จะได้ไปเกิดเรือดำน้ำแล้วก็จะวนลูปแบบนั้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะเพื่อนๆ นะครับผมพอเราลงพื้นนะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมอ้าวใช้เวลาไป6นาที46วิเท่านั้นเองนะครับผมได้เงินมา 1,697,000นะครับบวกกับ Elite Challenge ผมบอกก่อนนะครับ Elite Challenge เนี่ยเราจำเป็นมากๆนะครับทุกครั้งที่เราทำการปล้นหรือว่าเราทำการตัดเน็ตนะครับเพื่อนๆสังเกตเงินข้างบนนะครับผมก็คือเราต้องแบบว่าตัดให้ตรงจังหวะนะครับไม่งั้นเงินไม่เข้านะเพื่อนๆแล้วก็ อาจจะทำให้หายไปได้นั่นเองนะครับโอเคผมอันนี้ผมเปิด CEO นะครับผม นี่นะก็ยังอยู่นะครับผมก็ไอที่เรา set up ไว้ยังอยู่นะเพื่อนๆประมาณนี้นะครับก็โดยหลักๆแล้วคือเพื่อนๆนะครับผมต้อง เพื่อนๆต้องแบบว่ากดให้ถูกจังหวะนะครับถ้าเพื่อนๆกดผิดไปนิดเดียวคือเงินหนึ่งเลยนะครับผมเงินไม่เข้าแล้วก็การที่เพื่อนๆจะทำการตัดเน็ตเพื่อนๆต้องได้ Elite Challenge ด้วยแน่อันนี้คือแนะนำนะครับที่ผมสังเกตคือบางทีการที่เราไม่ได้ Elite Challenge เงินมันจะมักจะไม่เข้านะครับประมาณนี้นะเพื่อนๆโอเคผมก็แต่ว่าก็จะมีข้อเสียนะครับก็จะมาบอกข้อเสียของการตัดเน็ตนะครับผมการบั๊กแบบนี้นะครับก็มันก็จะไม่ขึ้นในโปรไฟล์นะครับของ Rockstar เรานะครับเมื่อมีการแบบใครเข้าไปส่องเรานะครับผมหรือว่าเพื่อนๆหรือใครก็ตามนะครับกดเข้าไปส่องเราในโปรไฟล์นะครับก็จะเห็นว่าเงินกับหรือว่าไอ้เงินที่แบบมันได้มาเพื่อนๆคือมันจะไม่ balance นะครับไม่ balance กับเงินที่เราใช้เพราะว่าไอ้การตัดเน็ตแบบนี้เงินมันจะหักออกไปก่อนนะครับคือ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างเช่นสมมติคุณใช้เงินเนี่ยเงินจะขึ้นทันทีนะครับว่าแต่มันไม่ได้บอกนะว่าคุณใช้อะไรไปแต่มันจะบอกว่าคุณใช้เงินไปนะครับสมมติคุณซื้อรถราคา2ล้านนะครับมันก็หักมันก็จะขึ้นในโปรไฟล์คุณว่าหักไป2ล้านเพราะคุณใช้เงินไปแต่ว่าถ้าคุณได้เงินมาจากการเล่นไฮ2ล้านมันจะไม่ขึ้นนะครับเพราะถ้าคุณตัดเน็ตนะถ้าคุณตัดเน็ตถ้าคุณไม่ตัดเน็ตก็จะขึ้น แต่ข้อเสียคือคุณก็ต้องไป set up ใหม่แต่อันนี้คือก็จะไม่ต้อง set up ใหม่ประมาณนี้นะครับถ้าระยะยาวมีผลไหมอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับถ้ามีใคร report ก็อาจจะมีผลได้นะเพราะเหมือนของผมอันเดิมนะครับอันเดิมสมัยก่อนๆตอนผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นผมก็ตัดเน็ตอย่างเดียวนะครับเพราะต้องการหาเงินมาซื้อรถอย่างเดียวนะครับตอนนั้นนะตอนสมัยผมยังเล่นคนเดียวนะครับก็เลยไม่ได้สนใจในหน้าโปรไฟล์ก็ผมเล่นอย่างเดียวเลยนะตัดเน็ตเพื่อเอาตังค์มาซื้อรถซื้อรถซื้อรถอย่างเดียวเลยนะครับเมื่อก่อนรถมันไม่โดน delete แบบนี้นะครับผมมันเพิ่งมา delete ในช่วงหลังนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคนที่อยากตัดเน็ตนะครับก็บอกก่อนว่าทุกอย่างมันต้องมีข้อดีข้อเสียของมันไปนะเพื่อนๆก็ต้องรับผลของมันเองนะสำหรับคนที่อยากตัดนั่นเองนะครับผมก็อันนี้คือเมื่อกี้เงินไม่เข้านะเพื่อนๆของผมนะครับแสดงว่าผมตัดช้าไปนะครับผมมัวผมไม่ได้เล่นนานนะครับก็เลยตัดช้าไปจริงๆเพื่อนๆต้องตัดไวกว่านั้นหน่อยตัดไวกว่าของผมนะครับพอมันก้าวที่4อ่ะแบบครึ่งนึงปุ๊บเดี๋ยว เพื่อนๆต้องตัดเลยนะครับผมคือแบบขึ้นปุ๊บคือตัดเลยมันต้องไวจริงๆนะครับผมเพื่อนๆต้องเตรียมแอปขึ้นมานะเพื่อนๆนะไอ้หมวกเครื่องบินอ่ะต้องแบบเตรียมขึ้นมาเลยนะครับรอเลยไม่ใช่ว่าไปกดเหมือนผมเมื่อกี้มัวกดพับหน้าจอไปโอ้โหแม่งแบบช้านะครับผมก็เลยกดไม่ทันนะครับก็เลยเงินไม่เข้าแต่ว่า setup ยังอยู่นะถ้าเพื่อนๆกดถูกจังหวะเงินก็จะเข้า setup ก็ยังอยู่แบบเดิมเนี่ยครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับการบัคห้องทองแล้วก็การตัดเน็ตนะครับก็ยังทำได้อยู่นะครับแค่ตัดให้มันถูกจังหวะขึ้นนะครับผมคือการตัดเนี่ยคือเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็คือเราต้องตัดให้มันถูกจังหวะมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆโอเคครับผมสำหรับขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ